สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัท TRS Engineering Supply จำกัดนะคะ มีโปรโมชั่นดีๆ มาบอกต่อพี่ๆ ทุกท่านอีกแล้วนะคะ กับโปรโมชั่นตลอดเดือนกรกฎาคมนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะวันนี้ท่านไหนนะคะที่กำลังมองหานี่เลยนะคะ hose ค่ะ หรือว่าสายเครื่องฉีดกาวร้อนนะคะ ตัวนี้ค่ะจะบอกว่าดีงามมากๆนะคะ เพราะว่าเขามีขนาดให้พี่ๆเลือกใช้มากกว่าหลากหลายฟุตเลยนะคะ แล้วก็เริ่มต้นที่ 4 ฟุตนั่นเองค่ะ และตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้กับเครื่องฉีดกาวร้อนได้ทุกรุ่นนะคะ มีการรับรองมาตรฐาน CE นะคะ แล้วก็รับประกันยาวนานถึง 1 ปีเต็มด้วยนะคะ และเขายังมีฉนวนหุ้มกันความร้อนค่ะ กันได้มากกว่า 230 องศาเลยนะ แล้ววันนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ตลอดเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ 4 ฟุตนะคะ จากราคาปกติ 14,500 บาท ลดราคาค่ะ เหลือ 6,600 บาทเท่านั้นเองนะคะ และก็ถัดมาค่ะเป็นขนาด 6 ฟุตค่ะ จากปกติ 19,000 บาทนะคะ จัดโปรโมชั่นเหลือ 7,300 บาทค่ะ และก็ยังมีขนาด 8 ฟุตด้วยนะคะ จากปกติ 22,000 ค่ะ ลดราคานะคะเหลือ 9,300 บาทค่ะ รวมไปถึงขนาด 10 ฟุตนะคะ จากปกติ 25,000 บาทนะคะ ลดราคาเหลือ 11,000 บาทค่ะ และก็อีก 1 ขนาดนะคะ กับขนาด 12 ฟุตค่ะ ราคาเต็ม 30,000 บาท วันนี้พี่ๆจ่ายเพียงแค่ 12,500 บาทเท่านั้นเองค่ะ ใครที่สนใจนะคะ บอกเลยว่าโปรโมชั่นมีตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนี้นะคะ สามารถค่ะติดต่อสั่งซื้อผ่านเซลล์ที่ดูแลพี่ๆอยู่ หรือว่าจะติดต่อไปที่ LINE แอดนะคะ รวมไปถึง Facebook ค่ะ Meltonthailand นั่นเองนะคะ ก็ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะคะ กับ hose สายเครื่องฉีดกาวร้อนค่ะ